สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกเก้า นำนโยบายของพรรคเพื่อไทยมาเล่าสู่กันฟังครับ พรรคเพื่อไทยบอกมีนโยบายรวยทุกวัน พรรคเพื่อไทยถ้าได้เป็นรัฐบาลเขาจะสุ่มแจกเงินคนละหนึ่งล้านบาท นี่เราคำนวณมาให้เลยนะครับว่าถ้าเขาเป็นรัฐบาลอยู่ครบวาระสี่ปีนี่ จะมีคนได้เงินหนึ่งล้านในประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ คน ชมและฟังรายละเอียดครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม หกเก้า เมื่อวานนี้ที่สยามพารากอนกรุงเทพมหานครนะครับ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยและเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยปราศัยหาเสียงที่สยามพารากอน สรุปสรุปก็แล้วกันนะครับ บอกว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลมีนโยบายรวยทุกวัน โดยนโยบายนี้ก็คือจะสุ่มแจกเงินคนละล้านบาท แจกวันละเก้าคนครับ แจกทุกวันด้วยนะครับ เก้าคนที่จะได้เงินในแต่ละวัน ได้เงินคนละล้านนะครับ ก็จะมาจากห้ากลุ่ม แจกห้ากลุ่มเก้าคนในทุกวันเลย อันนี้ถ้าได้เป็นรัฐบาลนะ ก็คือเกษตรกรจะได้หนึ่งคน อสมหรืออสสจะได้หนึ่งคนต่อวัน ผู้สูงอายุได้หนึ่งคนต่อวัน ผู้ยื่นภาษีจะได้หนึ่งคนต่อวัน สี่กลุ่มกลุ่มละคนก็ในแต่ละวันก็แจกไปแล้วสี่คนคนละหนึ่งล้านนะครับ กลุ่มที่ห้ากลุ่มผู้จับจ่ายใช้สอยและมีใบเสร็จด้วย อันนี้จะได้ห้าคน ก็ห้ากลุ่มแจกเก้าคนตามที่บอกมานี่แหละครับ อันนี้คือนโยบายพรรคเพื่อไทยล่าสุดที่ หาเสียง และจะทำให้คนรวยรายวัน เก้าคนวันละเก้าคนนะครับ ทีนี้นโยบายนี้มีโอกาสจะเป็นจริงได้ไหม ถ้าไปดูงบประมาณแล้วก็ใช้งบประมาณไม่เยอะ ก็มีโอกาสที่จะทำได้จริงๆ แต่จะได้ทำหรือไม่ขึ้นอยู่กับว่าชนะการเลือกตั้งไหม และได้เป็นรัฐบาลไหมครับ ถ้าได้เป็นรัฐบาลแล้วนี่คิดว่าทำได้ไม่ยาก เพราะว่าใช้งบประมาณไม่เยอะมากนะครับ มาดูครับ ใช้งบประมาณเท่าไหร่ ถ้าแจกเก้าคนนะครับหนึ่งวันในหนึ่งวันนี่แจกเก้าคนนี่ หนึ่งวันก็จะใช้งบประมาณเพียงเก้าล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าหนึ่งเดือนนะครับ มีประมาณเฉลี่ยสามสิบวันก็แล้วกัน แจกวันละเก้าคนในหนึ่งเดือนนี่ก็จะแจกทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบคน ก็ใช้งบประมาณในหนึ่งเดือนนี่สองร้อยเจ็ดสิบล้าน ถ้าเดือนไหนมีสามสิบเอ็ดวันก็ ใช้มากกว่านี้อีกเก้าล้านทำนองนี้ครับ ทีนี้ถ้าหนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวัน วันละเก้าคน ในหนึ่งปีจะใช้งบประมาณ สามพันสองร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท ก็จะมีคนได้ เงินล้าน สามพันสองร้อยแปดสิบห้า คนนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นรัฐบาลอยู่ครบสี่ปี จ่ายคนละล้านปีละ สามพันสองร้อยแปดสิบห้า คน สี่ ปีก็จะแจกเงินล้านได้ สุ่มแจกนะครับไม่ได้ได้ทุกคน ก็จะมีคนได้เงินล้าน หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ คน ใน สี่ ปีนี้จะใช้งบประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทโดยประมาณ โอกาสที่จะทำนโยบายนี้ได้สำเร็จ ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูง เพราะ สี่ ปีใช้งบประมาณเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทเท่านั้นเอง ใช้งบประมาณไม่มาก ถือว่าอยู่ในวิสัยที่จะทำได้ แต่จะทำได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับ จะชนะการเลือกตั้งหรือเปล่า และได้เป็นรัฐบาลหรือเปล่า จะอยู่ตรงนั้นนะครับ แต่เรื่องนโยบายนี้มีโอกาสจะทำได้แน่ๆ เพราะงบประมาณก็ใช้ไม่เยอะครับ ท่านผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไรกับนโยบายนี้ของพรรคเพื่อไทย ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ